นี่คืองานที่เราเป็นคนทำนะคะ ก็คือจริงๆเราเป็นคนที่ ขี้อายแล้วก็พูดไม่เก่งก็เลยสื่อสาร ความคิดแล้วก็ตัวตนของเราผ่านงานที่เราทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมนะคะ ก็เกมกล่องต่างๆ เกมการ์ด ซึ่ง เราเรียกตัวเองว่า Play Activist ค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่พยายามขับเคลื่อนสังคมผ่านกระบวนการเล่นที่สนุกสนุก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากความรักล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะทำอาชีพนี้ไปตลอดทั้งชีวิตก็คืออาชีพนักออกแบบของเล่นนะคะ ก็ เริ่มทำงานอย่างมีความสุขมาตลอดทุกวันก็อยากจะออกไปทำงานจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อป ออกแบบของเล่นให้เด็กตาบอดที่ประเทศอังกฤษ แล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มีinteract กับเด็กพิเศษนะคะ แล้วก็ได้ มีความสัมพันธ์ แล้วก็ ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลา2อาทิตย์ ซึ่งมันเป็น2อาทิตย์ที่เปลี่ยนความคิดเราไปทั้งชีวิตเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นศักยภาพในตัวเองว่าการเป็นนักออกแบบของเล่นเนี่ย มันมีพลังขนาดไหนของเล่นดีๆ งานออกแบบดีๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนคนเปลี่ยนชีวิตคนให้มีคุณภาพดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ จากนั้นก็เลยลาออกจากงานเลยค่ะ แล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครอยู่ที่ Toy Library นะคะที่ประเทศอังกฤษก็หน้าที่หลักก็คือ ไปเลือกของเล่น แล้วก็มาจัด Play Space แล้วก็ออกแบบของเล่นให้เด็กๆค่ะ ไปเล่นกับเด็กๆ เสร็จแล้วงานที่เขาไม่ได้ทำไม่ได้ให้ทำแต่อยากทำก็คือไป สังเกตเด็กๆว่าเด็กๆชอบอะไร แล้วก็เด็กแต่ละคนมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร แล้วก็ออกแบบของเล่นให้เด็กแต่ละคน เพราะว่าเราคิดว่า คนทุกๆคนเนี่ยมีความพิเศษและมีความต้องการแตกต่างกันค่ะ จากนั้นก็ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่น แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ว่าญี่ปุ่นมีการจัดการสวัสดิการเด็กยังไง มีการจัดการระบบยังไง แล้วสิ่งที่เห็นทั้งในอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมีสิ่งจุดร่วมอย่างหนึ่งที่มากระแทกใจเราก็คือเรื่องของความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงการเล่นที่มีคุณภาพค่ะ เรา เห็นอย่างนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้เมืองไทยเนี่ย ได้แบบนั้นบ้าง เด็กไทยได้มีประสบการณ์แบบนั้นบ้างค่ะ ก็เลยกลับมาแล้วก็เขียนโครงการชื่อว่า Play Space for All ค่ะ ก็เป็นโครงการที่ ทำพื้นที่เล่นสำหรับเด็ก โดยที่ให้เด็กเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกันได้ โดยที่ไม่มีกำแพงกั้นระหว่างฐานะ ภาษา ความพิการหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าทุกครั้งที่ออกไปขอทุนขอเงินน่ะ ก็จะรู้สึกลำบากใจทุกครั้งเลย แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดว่า ถ้าเราจะไปช่วยคนอื่นน่ะ เราควรที่จะเข้มแข็งแข็งแรงด้วยตัวเองก่อนไหม แล้วถ้าเรา จะทำอะไรดีๆเนี่ย เราก็ควรที่จะได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมด้วยหรือเปล่า ก็ทั้งๆที่ยังไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรเลย ก็ตัดสินใจเลยว่าเราต้องทำ แล้วเราต้องทำมันให้ได้ ก็เปิดเป็นบริษัทค่ะ แล้วก็ทำงานหนักมากๆ จนประมาณ 2-3 ปีหลังจากเปิดบริษัทก็เริ่ม ได้รางวัล เริ่มได้มีคนรู้จัก แล้วก็เริ่มมีงานหลากหลายเข้ามา ทีนี้ ก็เลยเข้มแข็งมากขึ้นแบบที่เราต้องการที่เราหวังไว้ ก็เริ่มมีศักยภาพในการทำความฝันให้เป็นความจริง ก็คือ เราก็เริ่มออกเดินทางเพื่อไปเผยแพร่แนวคิดการเล่นที่มีคุณภาพและการเท่าเทียมในการเข้าถึงการเล่นเหล่านั้น เราได้สร้าง network ของคนที่ทำงานหลากหลาย แล้วก็จากหลากหลายประเทศด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีความเชื่อเหมือนกันก็คือต้องการที่จะผลักดันสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเรา ทำงานมานานแล้วจนเรารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมพลังที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันไม่ได้สามารถขับเคลื่อนสังคมได้เลย ก็มาคิดว่าอะไรเนี่ยคือแก่นของปัญหา ซึ่งมันก็คือมนุษย์ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราน่าจะเปลี่ยนแปลงที่คนที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็นเด็ก แล้วเราก็เลย คิดว่าเราจะต้องสื่อสารกับเขา เราจะต้องให้เด็กเนี่ยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเราเชื่อในศักยภาพของเขา เราเชื่อว่าเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ แต่ปัญหาก็คือพอเราเริ่มที่เราจะทำงานกับเด็ก เรา ไม่มีเครื่องมือที่จะสื่อสารกับเขาค่ะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะสื่อสารกับเขา เราก็ต้องพูดภาษาเดียวกับเขา และเด็กพูดภาษาอะไรล่ะ ภาษาเดียวที่เด็กพูดก็คือภาษาเล่นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจใช้การเล่นในการขับเคลื่อนสังคม ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นเกมค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ว่าเกมมันช่วยยังไงได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเกมเกมหนึ่งนะคะ ที่ออกแบบเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะโลกร้อน แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะได้เล่นอยู่ในสถานการณ์ ที่น้ำกำลังจะท่วมโลกค่ะ ซึ่งเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะเดินไปตามจุดต่างๆบนบอร์ดเกม แล้วก็สะสมการ์ด แล้วเขาก็จะใช้การ์ดนั้นเนี่ยสร้างผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเขาทำได้ เขาก็จะสามารถช่วยลด ระดับน้ำได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเขาสร้างผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ ก็หมายความว่าเขาใช้ พลังงานน้อยลง แล้วเขาก็ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลง เราก็ลดระดับน้ำได้ หรือว่าถ้าเขาใช้ก๊าซ reuse หรือ recycle เขาก็สามารถช่วยโลกได้เช่นกันนะคะ จริงๆแล้วเกมนี้ออกแบบให้เด็กมัธยมนะคะ แต่ว่าตอนที่พัฒนาเกมนี้ก็เอาเกมเนี้ยไป test กับหลานนะคะ ซึ่งตอนนั้นหลานมีอายุได้แค่เพียง 9 ขวบนะคะ เป็นเด็กประถมอยู่เลย พอเล่นเสร็จแล้ว เราก็ไปซื้อของกัน อยู่ดีคุณหลานก็บอกว่า อยากจะซื้อของแต่อยากจะซื้อของที่ผลิตในประเทศอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะอยากจะช่วยลดระดับน้ำแล้วก็จะช่วยโลกให้พ้นจากภาวะโลกร้อนค่ะ และนี่ก็คือ ต้นเหตุที่เราทำไมต้องพัฒนาการเล่นให้มีคุณภาพ เพราะว่ามันสามารถสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้ ความรู้ที่ได้จากเกมเนี่ยมันควบรวมความรู้สองส่วนค่ะ ทั้งความรู้ในส่วนที่เป็นความรู้ที่สื่อสารกันได้ ก็คือความรู้ที่ผ่านเกม ผ่านเนื้อหาจากเกม กับความรู้ที่ผ่านการสนทนา ผ่านการแชร์กันระหว่างผู้เล่น ซึ่ง จากการวัดผลเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วว่า เขามีความรู้จริงที่ได้จากเกม และเราเชื่อว่าความรู้เหล่านั้นเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนทัศนคติสร้างแนวคิดใหม่ๆ และมันจะไปขับเคลื่อน behavior ต่อไป ก็เลยจะทำให้สังคมดีขึ้น เวลาออกแบบเกมแต่ละเกมเนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างมากค่ะ ก็ประมาณ 1 ปี พอออกแบบเสร็จแล้วเราก็ส่งผ่านเกมเหล่านั้นนะคะ ให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่เขาจะเอาเกมนี้ไปใช้แล้วก็ไปขับเคลื่อนต่อไปค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือการใช้กระบวนการออกแบบเกมค่ะ ในการสอนคนให้รอดพ้นจากภัยพิบัตินะคะ ก็หลังจากที่ ประเทศไทยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะ เราก็ได้พบกับ expert จากญี่ปุ่นที่ทำเรื่อง disaster education หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไปหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เพื่อที่จะ สอนคนในพื้นที่ต่างๆ ให้เข้าใจปัญหา และออกแบบความรู้ให้เข้ากับบริบท แล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นมาเปลี่ยนเป็นเกม และเอาเกมเหล่านั้นไปเล่นกับเด็ก หรือจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือการเปลี่ยนผ่าน skill ของการเป็น play activist อะค่ะให้กับคนในพื้นที่ และให้เขาสามารถ create การเล่นที่มีคุณภาพ และเอาไปใช้ต่อได้ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ ทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้นนะคะ อยากจะเล่าถึงเรื่อง ประสบการณ์ที่เนปาลนะคะ ว่าตอนที่เราไปที่เนปาลเนี่ย เป็น4 เดือนหลังจากที่มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เราก็ไปลงพื้นที่ไปคุยกับคุณครูไปหาข้อมูล ปรากฏว่าเราได้ยินเรื่องราวซ้ำซ้ำซ้ำกันเรื่องหนึ่งก็คือว่า ก่อนที่จะมีแผ่นดินไหวครั้งนั้นเนี่ย มีองค์กรระดับนานาชาติองค์กรหนึ่งเข้าไปให้ความรู้กับเด็ก แล้วก็ใช้ international guideline ในการให้ความรู้ก็คือ ถ้าแผ่นดินไหวมานะ ให้หลบใต้โต๊ะ เด็กๆก็จำได้ แต่ปรากฏว่าวันนั้นนะคะที่มีแผ่นดินไหวเป็นวันที่โรงเรียนปิด แล้วก็มันเป็นช่วงสายๆแล้ว ซึ่งเด็กๆออกมาเล่นข้างนอก ที่เป็น Open Space ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับ ภัยแผ่นดินไหวถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่เด็กๆจำได้ที่เคยเรียนมาค่ะ เด็กๆก็ วิ่งเข้าไปในบ้าน แต่บ้านของเนปาลเป็นโครงสร้างที่เกิดจากอิฐมาวางซ้อนๆกันแล้วก็โบกปูน ซึ่งมันไม่ทนทานต่อแรงแผ่นดินไหวค่ะ วันนั้นก็มีเด็กจำนวนไม่น้อยที่ต้องเสียชีวิตไป แล้วก็ คุณครูที่เนปาลก็บอกว่า เขาไม่ต้องการความรู้แบบนั้นอีกแล้ว เขาต้องการความรู้ที่เหมาะ กับบริบทของเขา เขาต้องการที่จะพัฒนา องค์ความรู้เพื่อให้เด็กของเขารอดนะคะ ซึ่งเวลาเราไปทำงานกับเด็กๆเนี่ยเราก็จะไปทำกิจกรรมการเล่น แล้วก็ให้เขาเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆอะค่ะที่เขาจะสามารถรอดได้ ซึ่งเราบอกไม่ได้เลยว่าเขาจะต้องเรียนวิธี 1 2 3 แล้วเขาจะรอดนะ เพราะเราไม่รู้ว่า เวลาที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหน แล้วมันจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่ทำได้ก็คือเขาต้องเรียนรู้ข้อมูลเยอะมาก ทั้งทักษะและองค์ความรู้ ซึ่งถ้าเราไม่ออกแบบกระบวนการเล่นดีๆเนี่ย ไม่มีทางที่เขาจะ ซึมลึกความรู้เหล่านั้นเข้าไป แล้วก็เวลาเกิดเหตุเขาก็อาจจะไม่รอดนะคะ เราก็เอาองค์ความรู้เยอะๆเหล่านี้ค่ะ มาแปลงเป็นองค์ความรู้ย่อยๆ แล้วก็เอามาทำเป็นเกมสั้นๆสั้นๆนะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมที่ เรียกว่าเหมือนเป็น play rally อะค่ะ แล้วเวลาเด็กไปเล่น แล้วเราก็จะมีการวัดผล เมื่อเด็กสามารถทำได้ตามเป้าก็จะได้รางวัล ซึ่งก็คือเข็มกลัด หรือว่าอย่างที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นสแตมป์นะคะ ทีนี้เราไปทำงานมาหลายปีแล้วก็หลายประเทศแล้ว เราก็พบว่าบางพื้นที่บางปัญหาเนี่ยต้องการการแก้ปัญหาที่มันพิเศษมากๆ อย่างเกมนี้เป็นเกมเรียงวิธีการทำยาสมุนไพร ทำไมเราถึงได้ต้องสอนเด็กๆให้ทำยาสมุนไพร เพราะว่าตอนที่เราไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเราพบว่า ที่ฟิลิปปินส์เวลามีภัยเนี่ย มันบ่อยครั้งมากเลยที่เขาเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพอะค่ะเป็นเดือนๆเขามีอาหารทานค่ะแต่ว่าเขาขาดยารักษาโรคบางครอบครัวเนี่ยต้องรวมอาหารกันแล้วก็ขอไปแลกยา ซึ่งถ้าเด็กๆมีความรู้ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างยาของตัวเองได้ หรือว่าที่เนปาลค่ะหลังจากเกิดภัยปรากฏว่ามีคนใจร้ายเข้ามาล่อหลอกเด็กนะคะบอกว่าจะพาไปหาพ่อแม่เสร็จแล้วก็เอาเด็กไปขาย ตอนนี้ครูที่เนปาลก็พยายาม สื่อสารเรื่องของการมี Family Code นะคะก็คือถ้ามีใครมาบอกว่าจะพาไปหาพ่อแม่เขาจะต้องพูดโค้ดให้ถูกต้องซะก่อน หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ที่เป็นเซียนทางด้านการรับมือภัยพิบัติอย่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ ความรู้แบบทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ทำให้เขารอดอีกแล้วอย่างตอนที่เราไปทำ กิจกรรมที่โทโฮคุนะคะที่มีสึนามิ เราก็ไม่ใช่บอกแค่ว่าให้เด็กๆวิ่งขึ้นที่สูงค่ะแต่เราบอกเด็กๆเลยว่าถ้า ระหว่างภูเขากับตึกอ่ะเขาทำได้ให้วิ่งขึ้นภูเขาก่อน แล้วเขาก็จะมีที่ในการหนีขึ้นไปขึ้นไปอีกการขึ้นไปในตึกมันอาจจะปิดทางหนีของเขาหรือว่าถ้าเขาจำเป็นต้องขึ้นตึกจริงๆเนี่ยมันต้องขึ้นตึกตั้งแต่4ชั้นขึ้นไปเขาถึงจะรอดนะคะ อันนั้นก็คือตัวอย่างของเกมนะคะที่ยูนิคมากๆสำหรับในแต่ละพื้นที่ แต่เราก็ยังพบอีกว่าในหลายๆพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาคล้ายกันหรือปัญหาที่เหมือนกัน แล้วเราก็มีวิธีการแก้ปัญหา เราก็จะเอาวิธีการเหล่านั้นเนี่ยไปแชร์ในพื้นที่ต่างๆอย่างอันนี้เป็น วิธีการทำเสื้อชูชีพฉุกเฉินค่ะซึ่งคิดโดยกลุ่ม D4D ในประเทศไทยแต่ตอนนี้ได้ถูกเอาไปใช้ในหลายประเทศอย่างเช่นที่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะคะหรือว่าพม่า อย่างที่พม่าเนี่ย เราก็พบว่า ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยไม่ใช่เป็นที่นิยมเราไม่ได้พบหาได้ทั่วไปในบ้าน แต่ว่าเขาจะใช้เป็นแกลลอนน้ำแบบนี้เราก็หาวิธีเอาแกลลอนน้ำมาใช้ให้เป็นอุปกรณ์ลอยน้ำให้ได้อะค่ะ หรือว่านี่เป็นเกมที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง การเกิดไฟและการดับไฟซึ่งใช้เทคนิคของเกม OX เข้ามาค่ะอันนี้ไปทำที่ประเทศจีนนะคะแต่ตอนนี้เราได้เอาวิธีการนี้ค่ะเอามาใช้ กับประเทศไทยแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นเกมเกี่ยวกับดินโคลนถล่มตอนนี้เราก็นอกจากจะทำในภาคใต้ยังทำที่ภาคเหนือและกำลังจะเอาเกมนี้ไปเผยแพร่ที่ประเทศลาวซึ่งมีปัญหานี้เหมือนกันค่ะ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ วงจรภัยพิบัติหรือ Disaster Life Cycle ค่ะ ซึ่ง เรา ทำงานกับกลุ่มอาสาสมัคร ซึ่งมีทั้งคุณครู แล้วก็นักดับเพลิง แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในเมืองไทย จากนั้นเราก็ได้เกมที่เป็นบริบทเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม แต่ตอนนี้เราพัฒนาเป็นเวอร์ชัน แผ่นดินไหวกับสึนามิ แล้วก็แปลเป็น 5 ภาษาเอาไปใช้ทั่วโลกแล้วค่ะ คือจะเห็นได้ว่ามันมีปัญหามากมายเนาะ ซึ่ง เราก็ส่วนหนึ่งเราก็พยายามคิดหาวิธีแก้แล้วก็แปลงออกมาให้เป็นกิจกรรมสนุกๆได้แล้ว แต่มันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ เรายังไม่สามารถหาทางออกได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ ฟิลิปปินส์นะคะ เวลาเราไปทำงานกับเด็กในชุมชนแออัดน่ะ ปรากฏว่าเขามีทัศนคติที่ดีต่อภัยพิบัติ เขาบอกว่าเวลาเกิดภัยเขาไปอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วเขามีข้าวกินน่ะ เวลาเขาอยู่บ้านเขาไม่มีข้าวกิน เราก็รู้สึกว่าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่อาเจ ที่เราไปทำงานเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของคนมุสลิมที่ค่อนข้างเคร่งครัด ถึงแม้จะมีที่หลบภัยให้เขาไปหลบภัยสึนามิ แต่ว่าตอนที่เราคุยกับเขาเขาบอกว่า ถ้าเกิดภัยขึ้นจริงๆอ่ะเขาจะวิ่งไปที่มัสยิด ซึ่งความสูงมันอาจจะไม่สามารถทำให้เขารอดจากสึนามิได้ แต่เป็นเพราะว่าเขาคิดว่าที่หลบภัยที่ทำด้วยรัฐ ซึ่งมีการคอร์รัปชันที่สูงไม่ปลอดภัย และถ้าเขาตายเขาอยากจะตายกับ พระเจ้าค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันยังมีความท้าทายแล้วมีบริบทอะไรต่างๆอีกมากมายที่เรายังไม่สามารถที่จะพัฒนาไอเดียแล้วก็แก้ปัญหาได้ค่ะ แต่มันก็ไม่ทำให้เราหยุดทำงานค่ะ เพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานต่อไป และเราก็ยิ่งต้องหาแนวร่วมต่อไปค่ะ วันนี้ไปก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองกลับไปเป็นเด็ก กลับไปมีความคิด ว่าตอนเด็กๆเราสนุกกับการเรียนรู้ยังไงนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งนั้นผ่านการเล่นที่มีคุณภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ